เข้าสวน ลงไร่
ช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะ พาคุณผู้ฟังไปเลี้ยงจิ้งหรีดที่ฟาร์มจิ้งหรีดชุติการกันแล้ว มาต่อเนื่องกันด้วย สวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์ค่ะ ซึ่งมีเทคนิคเคล็ดลับในการทำผักสลัดอินทรีย์ คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถเชื่อมโยง และสามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารได้ด้วย วันนี้พาคุณผู้ฟังไปกันที่ตำบลหนองโพอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามค่ะ พูดคุยกับคุณครูสุนิสาสวัสดิ์ทองค่ะ เจ้าของสวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์ วันนี้อยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูคะจุดเริ่มต้นของการทำสวนผักสลัดเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้าง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้างคะ
จุดเริ่มต้นก็คือ เดิมเรามีงานประจำอยู่แล้ว เราอยากหารายได้พิเศษเพิ่มขึ้นหรืออาชีพเสริมนะคะ ก็เลยอยากมองหาอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรกร เพราะว่าโดยพื้นฐานเราก็ทำไร่ทำนาอยู่แล้ว แต่ในจังหวัดมหาสารคามส่วนใหญ่ก็จะทำแต่พืชไร่ก็คือมันสำปะหลังแล้วก็ไร่อ้อยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรายได้มันจะเป็นปี
รายปี ค่ะ
เป็นรายปีจะไม่มีที่จะเป็นรายวัน ก็เลยมองหาพืชที่จะให้สามารถหารายได้ที่ขายได้ทุกวัน ก็เลยมองเห็นตัวสลัดนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ผักสลัดเลยได้ทำการศึกษาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกสลัดค่ะ แต่โดยใช้แบบวิถีแบบอินทรีย์
ค่ะ
ก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราลงทำแปลงปลูกผักสลัดนะคะ
อืม ค่ะ จุดเริ่มต้นคือเราอยากจะมีอาชีพเสริม
ค่ะ ค่ะ
รองรับจากอาชีพข้าราชการนะคะ แล้วก็มองว่าในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลัง
ค่ะ
ผักสลัดนั้นน้อยมาก เป็นตลาดที่คิดว่าไปได้สวยอย่างแน่นอน จึงตัดสินใจไปเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มต้น ช่วงแรกค่ะคุณครู ยากง่ายยังไงบ้างกับการทำผักสลัด แล้วก็เป็นในลักษณะของอินทรีย์ด้วย
ค่อนข้างจะยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วสลัดจะเป็นผักที่ศัตรูน้อยแต่ว่าในการทำอินทรีย์มันจะเข้ามา เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี เพราะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ว่าแต่ละฤดูอย่างฤดูร้อนผักต้องเจอกับอะไรฤดูฝนเจออะไรฤดูหนาวเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีแรกก็ยังไม่รู้ช่วงปีแรกมือใหม่นี่ก็คือปลูกขึ้นมาได้สวย
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าพอมาเข้าฤดูฝนผักมีลักษณะเป็นใบจุดมันคืออะไรเราไม่รู้จักโรคของพืชอะไรพวกนี้นะคะด้วยความที่เราจบวิทยาศาสตร์มาเราไม่ได้จบมาทางพืชทางเกษตรอย่างเงี้ยค่ะช่วงปีแรกเราจะยังไม่รู้เราก็คอยสอบหาข้อมูลแล้วก็สอบถามผู้รู้ได้มาลงมือปฏิบัติถึงรู้ว่าพอผ่านไปปีแรกเราถึงจะรู้ว่าผักแต่ละชนิดเราจะแก้ปัญหายังไงจะเจอโรคอะไรบ้างเราจะแก้ปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากนะคะกับประเด็นที่ว่า
ค่ะ
หน้าแล้งก็จะเจอโรคและแมลงอีกชนิดหนึ่งหน้าฝนหน้าหนาวก็แตกต่างกันไปอย่างหน้าแล้งหน้าร้อนแบบนี้ค่ะเจออะไรบ้างที่เป็นศัตรูพืชรวมไปถึงโรคด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแมลงค่ะแมลงปากดูดแมลงปากดูดจะทำให้ใบสลัดของเราใบลายใบจุดๆค่ะอันนี้เป็นแมลงปากดูดในฤดูหน้าแล้งนะคะส่วนเราก็จะใช้น้ำหมักทำน้ำหมักชีวภาพที่เป็นสะเดานะคะ
ค่ะ
สะเดากับยาฉุนนะคะ
อืม
ฉีดพ่นไล่ค่ะมันจะไม่ฆ่าเพราะว่าในทางอินทรีย์น่ะมันจะเป็นแค่ไล่ให้เขาไปออกจากผักเราแค่นั้นเองค่ะมันจะไม่ได้ฆ่าตัวแมลงเพราะนั้นมันก็จะกลับมาเพราะนั้นเราก็ต้อง 4-5 วันฉีดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
4-5 วันฉีด1ครั้ง
ใช่ค่ะ
ยาเส้นยาฉุนกับสะเดา
อันนี้จะ ค่ะใช่ค่ะน้ำหมักไล่แมลงที่สวนเราทำไร่อะค่ะ
ค่ะหน้าฝนจะเจออะไรบ้าง
หน้า ฝนปัญหาหลักสำหรับคนที่ไม่มีโครงสร้างก็คือเจอฝนเจอเม็ดฝนบางทีเจอลูกเห็บอย่างเงี้ยจะทำให้ใบมันฉีกมันขาดของเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำโครงสร้างทำหลังคาให้เขา แล้วก็ถ้าใครไม่มีโครงสร้างเนี่ยปัญหาของหน้าฝนก็คือดินพอโดนน้ำฝนมันจะแน่นเราต้องมาพรวนมาอะไรบ่อยๆเพื่อเพิ่มอากาศให้รากของสลัดนะคะทำให้เขาได้โตแล้วก็ถ้าเป็นปัญหาหน้าฝนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นโรคใบจุดค่ะ
อ๋อค่ะโรคใบจุด
ค่ะโรคใบจุดใบจุดสีน้ำตาลอันนี้จะเป็นจุดจุดจุด อันนี้จะเป็นจุดใหญ่กว่าแมลงปากดูด
อืม
แมลงปากดูดมันจะเป็นใบลายๆเล็กๆแต่เข้าหน้าฝนมันก็จะเป็นโรคใบจุดเขาจะเรียกใบจุดสีน้ำตาล
ค่ะ โอ้ผักเราก็จะเสียหายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะผักเราก็จะเสียหายวิธีแก้ก็คือใช้เชื้อไตโคเดอร์มานะคะ
ค่ะ
พ่นแล้วก็ผสมตั้งแต่ตอนเพาะเมล็ดค่ะก็คือป้องกันไปตั้งแต่ต้นเลยค่ะแล้วก็ถ้าฝนลงปุ๊บคือเราก็จะพ่นด้วยไตโคเดอร์มาเชื้อไตโคเดอร์มาเป็นรักษาพวกใบจุดนะคะ
อ๋อ
อันนี้ถ้าฝนลงบ่อยก็คือต้องพ่นบ่อย 2-3 วันพ่นละทีเลยนะคะ
โอ้มีความถี่มากในการพ่น
ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีเพราะนั้นบางทีเราพ่นไป บางทียังไม่นั้นฝนมาแล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะนั้นมันก็เลยต้องพ่นบ่อยค่ะ
ค่ะ
ยิ่งพ่นบ่อยยิ่งดีไตโคเดอร์มานะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้หน้าฝนส่วนหน้าหนาว
ค่ะ
จะเป็นปัญหาเรื่องหนอนค่ะ
เรื่องหนอนอืม
ค่ะ หนอนจะลงเยอะคือหน้าหนาวเพราะว่าผักเรามันจะโตมันจะงามหนอนจะชอบ
ค่ะ โอ้ด้วยความงามของผัก
อ่า ใช่ค่ะ
ก็จะล่อหนอนล่อแมลงมาเลย
ใช่ ค่ะจะเป็นปัญหามากเลยคือเอาไม่ทัน <laughs> หนอนเพราะอะไรเพราะถ้าหนอนเนี่ยเราจะใช้ BT นะคะเชื้อ BT เป็นชีวพันธุ์นะคะ BT แต่ทีนี้คุณสมบัติของ BT คือมันต้องโดนตัวหนอน
ค่ะ
มันต้องโดนตัวหนอนหนอนถึงจะตายแต่ถ้าไปฉีดแค่ใบแล้วหนอนไม่ได้โดนตัวหนอนเลยมันก็ไม่เป็นอะไรปัญหาของหนอนเลยบางทีมันก็เลยเอาไม่ไหวนะคะ <laughs> เพราะว่า
อืม
ผีเสื้อแต่ละตัวผีเสื้อกลางคืนแต่ละตัว ออกมาหนอนไม่ต่ำกว่าพันนะคะ
อืมที่มาไข่ไว้โอ้โฮไม่ต่ำกว่าพัน
ไม่ต่ำกว่า ใช่ค่ะค่ะทีนี้พอถ้ามันได้เป็นตัวแล้วมันก็จะลามไปทั่ว
ค่ะ
บินไปทั่วเลยค่ะ
โอ้นี่คือปัญหาอุปสรรคเลยที่เจอในแต่ละหน้าในแต่ละฤดูแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าทางที่สวนของเราเนี่ยมีวิธีการป้องกันมีวิธีการแก้ไขที่เรียกว่าได้ผลเรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดศึกษาค้นคว้ามาอย่างต่อเนื่องกับ4ปีเต็มนะคะคุณผู้ฟังทางบ้านที่ฟังอยู่เชื่อว่าได้ข้อมูลได้ความรู้นี้ไปปรับใช้กันได้ด้วยในส่วนของที่สวนค่ะเรามีผักอะไรอยู่บ้างณเวลานี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ณเวลานี้ก็จะมีแค่สลัดเลยค่ะ
ค่ะ
สลัดแต่ว่ามันก็จะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
ก็จะเป็นเรียกเป็น green oak red oak สลัด cos สลัดแก้วอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือมีเกือบทุกสายพันธุ์นะคะ
ค่ะ อืม หลากหลายมาก
ที่สวนนะคะ
ค่ะมีเกือบทุกสายพันธุ์เลย
ค่ะ ค่ะ
ตลาดของเราค่ะ ในเมื่อเราสามารถที่จะปลูกได้หลากหลายสายพันธุ์และเป็นอินทรีย์ด้วย ตลอดจนมีเทคนิควิธีการในการป้องกันแมลงและโรคและศัตรูพืชแล้วอะค่ะ เรามีการจำหน่ายที่ไหนบ้างที่เรียกได้ว่าประทับใจกับลูกค้าค่ะ
การจำหน่ายของเราจะเป็นส่วนมากมันจะเป็น เน้นคนที่รักสุขภาพ เพราะว่าราคาขายของเราคือเราจะขายที่ราคากิโลละ100ตลอดทั้งปี
โอ้
อ่า
100 บาทตลอดทั้งปี
ค่ะ ใช่ค่ะ คือมันจะเป็นผัก เพราะว่าผักอินทรีย์ผักอินทรีย์นี่จะค่อนข้างราคาแพง
ค่ะ
เพราะว่าการผลิตการทำมันยากกว่าผักที่เป็นเคมีนะคะ
ค่ะ ค่ะ จะยุ่งยากกว่า
เพราะนั้นราคา ค่ะใช่ค่ะอันนี้ถือว่าของสวนเราถือว่าราคาถูกนะคะ เพราะว่าบางสวนก็120 140ไปถึง200ก็มีค่ะ
อืมของเรานี่คือเหมาเลย
ค่ะ ค่ะก็คือเราให้
ราคาเดียวกันเลย100 บาท
ค่ะราคาเดียวกันตลอดบางสวนก็คือหน้าร้อนเป็นผักทำยาก
ค่ะ
เขาก็จะอัพเป็น150 200ก็มีอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่ของเราคือให้ลูกค้าราคาเดียวเลยทั้งปีเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็ส่วนมากที่ส่งก็คือจะเป็น
ค่ะ
กลุ่มของอย่างอยู่โรงเรียนก็จะเป็นคุณครูที่เทรนเขารักสุขภาพ
ค่ะ
เขาก็สั่งไปแล้วก็กลับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะเป็นพวกคุณหมอคุณพยาบาลที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เขาจะสั่งประจำแล้วก็จะมีเครือข่ายที่เป็นอินทรีย์กลุ่มผลิตผักอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีที่ร้อยเอ็ดขอนแก่นสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพนะคะ
ค่ะที่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งให้กับเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายปลอดสารพิษด้วยผักอินทรีย์ด้วยกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ได้ทราบถึงข้อมูลที่มาที่ไปของทางสวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์แล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะคะตั้งแต่เรื่องของเทคนิคการปลูกการทำการตลาดออนไลน์ตลอดจนสารชีวพันธุ์ที่ทางสวนทำเองด้วยนะคะที่จะแบ่งปันกับคุณผู้ฟังทางบ้านวันนี้ขอบคุณคุณครูสุนิสาสวัสดิ์ทองค่ะเจ้าของสวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์อยู่ที่ตำบลหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามขอบพระคุณมากค่ะคุณครูคะ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจนะคะในส่วนของสวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์ติดต่อคุณครูสุนิสาสวัสดิ์ทองนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 091 050 7050 091 050 7050 สวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์ตำบลหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ฟังเข้าไปค้นหาที่หน้าแฟนเพจนะคะพิมพ์คำว่าสวนคุณยายสมบูรณ์ผักสลัดอินทรีย์ค่ะ